นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสวนองุ่นของผมนะครับ ก็เป็นแปลงทดลองปลูกนะครับ ดูจากสภาพดินนะครับ ก็เป็นดินที่แบบแข็งๆนะครับ แห้งๆนะครับ ก็คือถ้าฝนไม่ตกนี่ก็คือฟันเด้งๆนะครับ ปลูกหลายสายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบ็คโอปอนะครับ นี่นะครับดิน ดินที่ใส่ตรงโคนนี่ก็จะเป็นดิน ดินแห้งๆอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ผสมกับขี้งัวครับ แล้วก็จะมีขุยมะพร้าว มีใส่ปุ๋ยนะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยพวกยูเรีย แล้วก็สูตรเสมอนะครับ ก่อนการปลูกครับ อันนี้ก็เป็นแปลงทดลองเฉยๆนะครับ เดี๋ยวได้ผลยังไงก็จะมารีวิวอีกทีนะครับ นี่นะครับ หลังจากปลูกมาได้ประมาณ ประมาณ สองถึงสาม เดือนครับ ต้นก็โตไม่เท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นเพราะดินหรือว่าเพราะการดูแลไม่รู้นะครับ เพราะว่าเป็นมือใหม่นะครับ ส่วนร้านค้างมันนะครับ ก็ใช้เป็นต้นเสานะครับ แล้วก็ใช้ลวดขึงครับ นี่นะครับ ตามนี้เลยครับผม ปลูกทั้งหมดก็ไม่กี่ต้นนะครับ น่าจะยี่สิบ ยี่สิบกว่าต้นมั้งครับ นี่นะครับ ดินนะครับ ส่วนมากจะเป็นขี้งัวนะครับ ที่เห็นเห็น นี่ครับ อันนี้จะเป็นไข่ปลาครับต้นนี้ไม่โตนะครับ เหมือนจะเป็นเชื้อราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่มีความรู้ด้านการปลูกองุ่นก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ เพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่นะครับ เพิ่งจะหัดปลูกครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงแรกครับ อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับบางต้นก็โต บางต้นมันก็ไม่โตนะครับ อย่างต้นนี้มันก็ เอ่อ เริ่มโตแล้วนะครับ ไข่ปลานะครับ อันนี้ ใบก็สวยอยู่ครับ แต่อาจจะมีหนอนกินบ้างครับ เพราะว่าจะฉีดยากันแมลงนะครับ กับ เอ่อ เชื้อรานะครับ เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ เนี่ยครับผม ต้นนี้ก็เริ่มโตแล้วครับ เริ่มขึ้นค้างแล้วครับโตไม่สม่ำเสมอกันนะครับ ต้นนี้ก็จะโต น่าจะโตที่สุดมั้งครับ อ๋อ อ๋อ ยัง ยังไม่สุดครับ จะเป็นต้นแรกครับ ที่โตที่สุดนะครับ มันก็จะมีเป็นต้นแรกเลยครับ ต้นแบ็คโอปอครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ